สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้ว ซึ่งใน อี พี ที่สองนะคะ เราก็จะทำการศึกษากันในหัวข้อเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะ ซึ่งการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศเนี่ยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยมันก็จะมีพืชนะคะที่เป็นผู้ที่สามารถผลิตอาหารเองได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โดยพืชเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ค่ะ ให้เป็นพลังงานเคมีที่อยู่ในรูปแบบของเจ้าตัวน้ำตาลนะคะที่สะสมอยู่ในพืชนะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นแก๊ส ออกซิเจนนะคะที่สัตว์ทั่วไปเนี่ยหรือว่าคนเนี่ยใช้ในการหายใจแล้วก็จะมีเป็นไอน้ำออกมาด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานนะคะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็เมื่อพืชเนี่ยที่เป็นตัวผลิตพลังงานหลักเนาะ ผลิตขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีสัตว์เนี่ยที่กินเจ้าตัวพืชอะเข้าไปนะคะ มันมันก็จะถ่ายทอดพลังงานเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการบริโภคผ่านการกินต่อกันเรื่อยๆเนี่ยเราจะเรียกมันว่า โซ่อาหารหรือว่าถ้าเป็น keyword ภาษาอังกฤษตรงเนี้ยเราจะใช้คำว่า food chain นะคะ และก็ในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีการกินต่อกันแค่แบบ ทอดเดียวเนาะ มันก็จะมีการกินแบบสลับไปสลับมาตัวนี้เป็นอาหารของตัวนั้นตัวนั้นไปกินตัวนี้นะคะ มันก็จะโยงใยกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเรียกความสัมพันธ์เหล่านี้ว่าสายใยอาหารหรือว่า food web นั่นเอง อ่ะมาดูตัวตัวแรกเลยก็คือโซ่อาหารเนาะหรือว่า food chain นะคะ ตัว food chain เนี่ยมันก็จะหมายถึงการถ่ายทอดพลังงานเป็นลำดับนะคะ ผ่านการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ แบบไม่ซับซ้อน นะคะ วิธีการเขียนนะคะ ตรงนี้เด็กๆสามารถเติมเข้าไปในชีตได้เลยนะ วิธีการเขียนนะคะ ตัวที่เป็นอาหารน่ะจะเอาไว้ตรงท้ายลูกศร ส่วนตัวที่เป็นผู้กินหรือว่าผู้ล่าเนี่ยจะเอาไว้ที่หัวลูกศรนะคะ เวลาอ่านนะคะ ก็จะอ่านว่า ผู้กินน่ะกินอะไรนะคะ อ่านจากหัวลูกศรไปที่ท้ายลูกศรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากภาพเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ ก็จะมีต้นข้าว มีตั๊กแตน มีนกกระจอกนะคะ แล้วก็มีแมวนะคะ ตัวตั๊กแตนเนี่ยอยู่ตรงหัวลูกศร เห็นปะ ตัวต้นข้าวเนี่ยอยู่ตรงท้ายลูกศรนะคะ ก็เวลาอ่านก็จะอ่านว่าตัวตั๊กแตนเนี่ยกินข้าวนะคะ ซึ่งข้าวตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะคะในโซ่อาหารอันนี้นะคะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีนั่นเอง พอตัวตั๊กแตนมากินข้าวเสร็จปุ๊บนะคะ ตัวต่อไปก็คือจะมีนกกระจอกนะคะมากินตัวตั๊กแตนนะคะ ตัวตั๊กแตนเนี่ยก็จัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งก็คือเป็นคนที่กินคนแรกอะนะคะโดนกินคนแรก ส่วนตัวนกกระจอกนะคะที่มากินตั๊กแตนเนี่ยก็จะจัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่สองนั่นเองนะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ ตัวนกกระจอกเนี่ยนะมันโดนตัวแมวตัวนี้ มากินนะคะ แมวเนี่ยก็จะจัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย หรือว่าผู้บริโภคอันดับสูงสุดก็ได้ ถ้าพิจารณาแค่โซ่อาหารโซ่นี้นะคะ ก็จะกินแบบเนี้ย ต่อไปทอดๆไปเรื่อยๆนะคะ แบบไม่ซับซ้อน ทั้งหมดนี้เรียกว่า โซ่อาหารค่ะ ซึ่งใน ตัวแรกเลยนะที่นิยมเขียนอยู่ในตำแหน่งแรกของโซ่อาหารเนี่ยก็คือพืชนะ ซึ่งพืชเนี่ยก็จะได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้นะคะ แล้วก็ มีตัวคลอโรฟิลเนี่ยในการดูดกลืนพลังงานเพื่อเปลี่ยนจากพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีนะคะ ดังนั้นเนี่ยพืชเนี่ยจึงเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกนะคะในในโซ่อาหารเลย แล้วก็ลำดับต่อๆมาเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง ผู้บริโภคอันดับสอง แล้วก็ผู้บริโภคอันดับสามเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ มันก็เลยจำเป็นต้องรับพลังงานจากตัวพืชนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยนะคะ ข้อสอบตัวนี้ก็จะมีอยู่ในชีตด้วยเนาะ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนลองพอสวิดีโอแล้วก็ลองทำดูก่อนได้นะ คำถามถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะคะ เป็นห่วงโซ่อาหารที่ไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องนะ อ่ะ มาดูข้อแรก แมงปอไปกบไปคนนะ ข้อที่สอง ลูกแมงปอไปปลาแล้วก็ไปคนค่ะ ข้อสามค่ะ หญ้า กวาง แล้วก็เสือ ส่วนข้อสุดท้ายเหยี่ยวหนูนาแล้วก็หญ้า นักเรียนคิดว่าข้อไหนไม่ถูกต้องคะ อ่ะคำตอบก็คือข้อสี่นั่นเองนะคะ ข้อสี่อ่ะทีนี้มาดูว่าข้อสี่เนี่ยผิดตรงไหนนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นผู้กินเนาะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังลูกศรเนี่ยจะเป็นผู้ถูกกิน ถ้าเป็นข้อสี่เนี่ยเราก็จะ อ่านได้ว่าตัวหนูนาเนี่ยกินเหยี่ยว หนูนามันกินเหยี่ยวได้ไหมคะ ไม่ได้นะ จริงๆนี่เหยี่ยวนะมันกินหนูนานะ อ่ะมานี้มาดูอีกอีกคู่หนึ่งพีคมากเลย หญ้ากินหนูนานะ ผิดไปหมดเลยนะคะ หญ้ากินหนูนาไม่ได้นะคะ ดังนั้น ในข้อที่สี่เนี่ยถึงจึงผิดนะ อ่ะมาดูข้อต่อไปมาดูข้อต่อไป ข้อนี้ถามว่าข้อใดเนี่ยแสดงฐานะของผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งได้ชัดเจนที่สุดนะคะ ผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นผู้บริโภคที่แบบเป็นตัวกินตัวแรกอะของโซ่อาหารนะคะ อ่ะมาดูว่าอะไรน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง อันแรกค่ะวัวกินหญ้าค่ะ อันที่สองปลวกกินไม้ อันที่สามเสือกินวัว แล้วก็อันที่สี่นะคะ งูกินไก่ แล้วเด็กคิดว่าคำตอบคือข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือวัวกินหญ้านะคะ วัวเนี่ยจัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ ซึ่งไปกินหญ้า ซึ่งเป็นผู้ผลิตนะคะ ซึ่งเป็นแบบอะไรนะ สิ่งมีชีวิตอันดับแรกเนาะ ในระบบ เอ่อ ในห่วงโซ่อาหารนั่นเอง ส่วนคำว่าสายใยอาหารหรือว่า food web เนี่ย มันก็จะหมายถึงการที่เราเอาโซ่อาหารนะคะ หลายๆโซ่เนี่ย มาอยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่ง มันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็จะไม่สามารถแบบ อยู่ได้ตัวคนเดียวเนาะ มันก็อาจจะไปเป็นอาหารของคนอื่น หรือว่าไปไปกินคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์จริงๆเลยที่อยู่ในระบบนิเวศนะคะ ทีนี้ในในชีตของเรานะคะ ในชีตของเรานะคะ ในข้อ สามจุดสอง เนี่ย ความหมายของสายใยอาหารนะคะ มันก็จะหมายถึงโซ่อาหารหลายๆโซ่นะคะ ที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ โดยโซ่อาหารตรงเนี้ยนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนออกมานะคะว่าใน สายใยอาหารอันเนี้ยมันประกอบด้วยโซ่อาหารอะไรบ้างนะคะ เขียนมาตรงนี้เลยสัก ห้าโซ่อาหารนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามนะคะ โดยใช้สายใยอาหารข้างบนเนี่ยในการตอบนะคะ ข้อแรกเนี่ยผู้ผลิตได้แก่อะไรบ้างนะคะ ถ้าถ้าดูจากสายใยอาหารข้างบนนะคะ คำตอบก็คือผู้ผลิตในที่นี้ก็จะเป็น
หญ้าเนาะเป็นตัวอะไรอะเมล็ดพืชอะตัวเนี้ยตัวเมล็ดพืชเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ยืนต้นแล้วกัน
อ่าตัวนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนะคะ ต่อไปผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง ผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวที่กินตัวผู้ผลิตนะคะ เรามาดูบ้าง เราก็มาดูว่าอะไรบ้างที่จัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ อ่าตัวแรกก็จะเป็นตัวกระรอกเนาะ ตัวกระรอก มีอะไรอีกอะที่เป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง ตัวที่มากินผู้ผลิตมีตั๊กแตน เอ่อ ตรงนี้ นก เนี่ย นกกินธัญพืช เห็นปะว่าลูกศรมันชี้ไปหานก แปลว่านกเนี่ยตัวกินตัวเมล็ดพืชหรือตัวธัญพืชนะคะ นกก็จัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ มีอีกค่ะ มีอีก มีตัวไหนอีก ตัวนี้ใช่ไหม กวางนะคะ กวางกินต้นไม้นะ ตัวนี้ก็กวางก็จัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ตัวเนี้ย เป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งปะ ตัวนี้ก็เป็นเนาะ เออ ตัวนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็น Prairie Dog นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ในข้อที่สามถามว่าถ้าหากเกิดโรคระบาดในนกตัวนี้นะคะ นกตัวนี้หายไป อ่า ทำให้ประชากรนกเนี่ยมีจำนวนเหลือน้อยมากเลย จะเกิดผลกระทบต่อสายใยอาหารนี้อย่างไรบ้างนะคะ คำว่าเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างเนี่ย เราก็จะมาพิจารณาว่า เอ่อ สิ่งมีชีวิตตัวไหนเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้น แล้วก็สิ่งมีชีวิตตัวไหนเนี่ยจะลดลงนะคะ ถ้านกหายไปเยอะมากเลยนะ อ่ะ สิ่งใดจะเพิ่มขึ้นบ้าง สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นก็คือตัวที่เป็นอาหารของนกถูกปะ เพราะว่าตัวที่มันกินอ่ะมันไม่มีแล้ว ไอ้ตัวที่โดนกินอ่ะมันก็เลยมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็จะมีตัวตั๊กแตนเนี่ย มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น พอตั๊กแตนอ่ะมันเพิ่มมากขึ้น มันก็จะมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มันได้รับผลกระทบก็คือ อ่า ตัวต้นหญ้าเนี่ยก็จะลดลง ทำไมหญ้าลดลงอ่ะ ทำไมหญ้าถึงลดลง นะคะ เหตุผลที่หญ้าลดลงเพราะว่าพอเจ้าตัวตั๊กแตนอ่ะมันมีเพิ่มมากขึ้นใช่ปะ มันก็จะมีต้องการความต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้น มันก็จะมากินหญ้า เพิ่มขึ้นนะ มันก็เลยทำให้จำนวนหญ้าเนี่ยลดลงนั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือเป็นผลกระทบนะคะในสายใยอาหารชนิดนี้ อันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูถึงการถ่ายทอดพลังงานนะคะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยที่มันกินต่อกันเป็นทอดๆเนี่ย เราจะมาดูว่าตัวไหนเนี่ยที่ได้รับพลังงานมากหรือว่าตัวไหนเนี่ยที่ได้รับพลังงานน้อยนะคะ ถ้าดูจากโซ่อาหารอันนี้นะคะ ตัวแรกเนี่ยผู้ผลิตก็จะเป็นตัวต้นไม้เนาะ ผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นกวางนะคะ กวางมากินต้นไม้นะคะ ผู้บริโภคอันดับที่สองก็จะเป็น ตัวเสือเนี่ยมากินกวาง แล้วก็ตัวผู้บริโภคอันดับสุดท้ายหรือว่าผู้บริโภคอันดับที่สามเนี่ยก็จะเป็น ตัวตัวเอ่อตัวแร้งเนาะมากินตัวเสืออีกทีหนึ่งนะคะ จัดว่าเป็นผู้บริโภคซากนะคะ ทีนี้ตามลำดับของการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยนะคะ พลังงานเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ นะ หมายความว่า เริ่มต้นของพลังงานเนี่ยมีจำนวนมากเลยนะคะ ถ้าดูตามแรงเงาสีน้ำตาลที่อยู่ด้านหลังนะคะ แต่พอพลังงานที่ถ่ายทอดมาที่สิ่งมีชีวิตอันดับต่อมาเนี่ยนะคะ มันจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ที่มันลดลงเพราะว่าไอ้เจ้าตัวสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะใช้พลังงานตัวเนี้ยออกไปกับการดำเนินชีวิตไปกับการวิ่งการกระโดดการล่าเหยื่อนะคะ พลังงานก็เลยจะเหลือน้อยลงนะคะ เมื่อมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ มากินต่อพลังงานที่มันน้อยลงไปแล้ว มันก็จะน้อยลงไปอีกนะคะ เนื่องจากว่าไอ้ตัวเสือเนี่ยมันก็เอาพลังงานไปใช้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ตัวนกแร้งมากินเสือก็พลังงานก็เหลือน้อยลงเข้าไปอีกนะคะ นี่ก็คือจะเป็น ปริมาณพลังงานของโซ่อาหารนะคะ มีการถ่ายทอดกันแบบนี้ค่ะ ซึ่งการถ่ายทอดพลังงานนะคะ มันก็จะเป็นไปตามกฎของ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะคะ กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุกๆการกินหนึ่งครั้งค่ะ พลังงานจะถ่ายทอดไปได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะสูญเสียไปกับการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง มาดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าตัวผู้ผลิตเนี่ยมีพลังงานทั้งหมด หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่นะคะ จะมีพลังงานที่ถ่ายทอดมายังผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเป็น หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่นะคะ ถ่ายทอดให้กับผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ใส่เป็น สิบส่วนร้อย อ่ะ พอคิดเลขมาปุ๊บ เราก็จะได้เป็น พลังงานที่ถ่ายทอดมาให้แค่หนอนนะคะ จะถ่ายทอดมาแค่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้น หมายความว่าตอนแรกอ่ะ พืชเนี่ยมันมี หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ แต่หนอนที่ได้รับมาที่ไปกินไอตัวพืชตัวเนี้ย มันได้รับมาแค่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าหนูตัวเนี้ยมากินหนอนนะคะ หนูตัวเนี้ยจะได้รับพลังงานเท่าไหร่นะคะ วิธีการคิดก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราเอาตัวพลังงานหลักตอนแรกเนี่ยตั้ง หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ พลังงานถ่ายทอดมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเป็น สิบส่วนร้อย โอเค ตัดเลขเลย ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ นะคะ ดังนั้นตัวหนูตัวเนี้ย ตัวหนูตัวเนี้ยก็จะได้รับพลังงานมาแค่ สิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง อ่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวไอตัวนกเขาแมวเนี่ยมากินหนูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนกเขาแมวเนี่ยจะได้รับพลังงานเท่าไหร่ เราก็คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ นะคะ ก็คือ สิบส่วนร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ คำตอบก็คือตัวนกเขาแมวเนี่ยก็จะได้พลังงานแค่ หนึ่ง กิโลแคลอรี่นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ห้านะคะ ตัวอย่างที่ห้าตรงนี้ โจทย์ถามว่า ผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารเนี่ยได้รับพลังงานจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงตอนแรกเนี่ย หนึ่งหมื่น กิโลแคลอรี่ เราก็ตั้งไว้ก่อน หนึ่งหมื่น กิโลแคลอรี่ ถามว่าผู้บริโภคอันดับที่สามเนี่ยจะได้รับพลังงานเท่าไหร่นะคะ ผู้บริโภคอันดับที่สามก็ เมื่อเทียบแล้วมันก็น่าจะเป็นตัวนกเค้าแมวเนาะ เพราะว่าตัวหนอนเนี่ยจะจัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง ตัวหนูเนี่ยจะจัดว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง แล้วก็ตัวนกเค้าแมวเนี่ยจะเป็นผู้บริโภคอันดับที่สามนะคะ เราก็คิดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผู้บริโภคอันดับแรกนะคะ จะได้รับพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เป็น สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ คิดไปเลย พลังงานที่ได้รับจริงๆก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ นะ ที่ ที่สิ่งมีชีวิตชนิดที่หนึ่ง อ่า ลำดับที่หนึ่งได้รับนะคะ คิดต่อเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดที่สองก็จะได้พลังงาน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย นะคะ ตอบง่ายมากเลย คำตอบก็คือเป็น สิบ กิโลแคลอรี่นั่นเอง ของสิ่งมีชีวิตอันดับที่สามนะคะ ที่ได้รับนั่นเองค่ะ นอกจากการกินต่อกันเป็นทอดๆเนี่ยจะมีการถ่ายทอดพลังงานแล้วนะคะ มันก็ยังมีการถ่ายทอดสารพิษไปด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเรียกว่าการสะสมสารพิษในโซ่อาหารนะคะ เหตุผลที่มันมีปริมาณสารพิษที่สะสม ในโซ่อาหารเนี่ย มันก็เนื่องจากผู้บริโภคที่อยู่อันดับสูงกว่าเนี่ย ก็จะกินผู้ผลิตนะคะ ที่อยู่ด้านล่างหรือว่าตัวผู้บริโภคที่อยู่อันดับต่ำกว่าเนี่ยในปริมาณมากๆนะคะ เพื่อให้ได้พลังงานเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิต การที่ไอ้ผู้บริโภคที่อันดับสูงกว่าเนี่ย อย่างเช่นไอ้ตัวปลาฉลามเนี่ย มันก็จะกินปลาเล็กปลาน้อยเนาะ มันก็จะ ได้รับสารพิษที่สะสมอยู่ในปลาเล็กปลาน้อยต่างๆเนี่ยนะคะ ไปยังตัวปลาฉลาม ดังนั้นตัวปลาฉลามเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับปริมาณสารพิษสะสมเนี่ยมากที่สุดนะคะ ส่วนตัวที่เป็นผู้ผลิตหรือว่าเป็นผู้บริโภคอันดับแรกๆนะคะ ปริมาณสารพิษที่สะสมเนี่ยก็จะน้อยนั่นเองนะคะ ตรงข้อมูลผู้บริโภคนะคะในชีตอะให้นักเรียนทำเป็นลูกศรนะคะ ถ้าเป็นปริมาณสารพิษนะคะ ตัวที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยจะได้รับในปริมาณน้อย ส่วนตัวที่เป็นผู้บริโภคอันดับสูงสุดเนี่ย จะได้รับในปริมาณมากนะคะ แล้วก็ ถ้ามันเป็นปริมาณพลังงานนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ตัวที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยจะได้รับพลังงานมากๆเลย ส่วนตัวที่เป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายเนี่ยหรือว่าผู้บริโภคอันดับสูงๆเนี่ยจะได้รับพลังงานน้อยนั่นเองค่ะ